อ่ะมาต่อกันที่เรื่องที่ 3 วันนี้โซอี้มีมาฝาก 7 ประเด็นด้วยกันนะ มาที่ประเด็นที่ 3 เรื่องที่ 3 จะมาพูดถึง 6 แอปพลิเคชัน ที่คนทำการตลาดออนไลน์ จะต้องดาวน์โหลดติดเครื่องไว้นะคะ อันนี้อัปเดตเลยปี 2021 นะคะ 6 แอปพลิเคชันจะมีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง ไปดูแอปแรกเลยจ้านะคะหนีไม่พ้นแอป Facebook Business Suite นะคะ เพราะว่าอะไรคะ วันนี้เราต้องใช้ Facebook กันอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเป็นแพลตฟอร์ม socialmedia อันดับหนึ่งเนาะนะคะที่คนทั่วโลกใช้แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของคนไทยด้วยนะคะงั้นเวลาเราทำธุรกิจบน Facebook แน่นอนเราจะต้องมีแอปนี้ค่ะ Facebook Business Suite นะคะ เพราะว่าจะช่วยบริหารจัดการโพสต์ต่างๆได้นะคะ ไปดูคอมเมนต์ ไปดู inbox นะคะ และสามารถอ่านสถิติข้อมูลเชิงลึกหลังบ้านได้ด้วยนะคะ รวมถึงดู Notification ขออภัยนะคะดู Notification นะคะ การแจ้งเตือนต่างๆนะคะดูได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram นั่นเองนะคะอ่ะผ่านไปแอปแรก อันนี้โซอี้เชื่อว่าหลายท่านมีอยู่แล้วนะคะ ไปดูแอปพลิเคชันที่ 2 นะคะ คือแอปที่ชื่อว่า Ad Manager นะคะภาษาไทยชื่อว่าโฆษณานั่นเองโซอี้เนี่ยใช้แอปนี้ด้วยนะ ต้องบอกว่าเราอาจจะใช้ PC ในการเข้าตัวจัดการโฆษณานะซื้อโฆษณา Facebook แต่วันนี้ตัวนี้แอปพลิเคชัน Ad Manager เอาไว้ดู stat ต่างๆนะคะ เอาไว้มอนิเตอร์ว่าไอ้โฆษณาที่ยิงไปอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะ วิเคราะห์ตัวชี้วัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยอด reach ยอด impression frequency หรือ cost per result นะคะ และมันที่สำคัญมันดูง่ายโซอี้ก็มักจะแบบกดแอปนี้ดูไม่ได้มาเปิด PC ดูนะ เวลามอนิเตอร์กดแอปนี้ดูปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยโฆษณามันดีโซอี้ก็จะเพิ่มเงินนะ เพิ่ม budget ลงไปแล้วก็เพิ่มระยะเวลาด้วยนะคะอ่ะก็ดูได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยใครซื้อโฆษณาผ่าน Instagram ก็สามารถมาดูผ่านแอปนี้ได้เหมือนกันนะคะ และข้อพิเศษคือแอปเนี่ยมีกราฟนะที่ทำให้เราสามารถอ่านสถิติได้เข้าใจง่ายๆเลยว่าเฮ้ยตอนนี้โฆษณาของเราเนี่ยเข้าถึงคนจำนวนแค่ไหนแล้วมันถูกมันแพงมันถูกกว่าเมื่อวานหรือมันแพงกว่าเมื่อวานนะคะก็จะได้ บริหารจัดการแคมเปญได้ง่ายขึ้นจะเปิดแคมเปญต่อจะปิดแคมเปญลงไป ต่อไปนะคะ มาดูแอปที่ 3 นะคะ ชื่อว่า Facebook Analytics อันนี้หลายคนยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะคะ Facebook Analytics เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นรูปเป็นกราฟนะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่วิเคราะห์ข้อมูลบนแพลตฟอร์ม Facebook เหมือนกัน นะคะ แต่เขาจะนำข้อมูลจาก Facebook Pixel มาวิเคราะห์ประมวลผลเลยนะคะ ให้เราเนี่ยได้วิเคราะห์ว่า Facebook Fanpage เราเป็นยังไงนะคะ เช็คทั้ง Report แล้วก็ Performance ของเพจเราด้วย ลองไปดาวน์โหลดมาใช้เนาะ ถ้าฟังโซอี้เล่าเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพ ดาวน์โหลดมาเลยเพราะทุกอย่างนะเป็นแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดได้ฟรีค่ะ ต่อไปนะคะแอปพลิเคชันที่ 4 นะคะ คือ Google My Business นะคะ ต้องบอกว่าใครนะคะที่ทำธุรกิจมีหน้าร้านสำคัญมาก ๆ เลย สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือต้องใช้บริการของ Google My Business นะคะ ลูกค้าเนี่ยจะได้ค้นหาเราเจอผ่าน Google Map รวมถึงเวลา Search Google Search เนี่ยร้านค้าเราเนี่ยก็จะได้ขึ้นติดอันดับในหน้าของ Google ด้วยนะคะ เวลาวันนี้เรามี Google My Business เนี่ยนะคะเราก็สามารถเพิ่มข้อมูลต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะรูปสินค้า หรือแม้แต่กระทั่งรูปบรรยากาศร้านนะคะเอาไว้อ่านรีวิวลูกค้าที่ลูกค้ารีวิวให้เราได้ด้วยนะคะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปมาไว้เลย เพราะหลายคนมีค่ะพี่หนูสมัครไปแล้ว Google My Business นะแต่ถามว่าดาวน์โหลดแอปมาดูยังยังเลยค่ะ งั้นเวลาเราดาวน์โหลดแอปมามันทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นเอ้ยวันนี้มีลูกค้ารีวิวให้หรือเปล่านะมีลูกค้ามาเขียนคอมเมนต์หรือเปล่านะนะคะอ่ะ อันนี้คือแนะนำเลยนะคะ มาดูแอปพลิเคชันที่ 5 แอปที่ 5 ชื่อว่า Google Analytics นะคะสำหรับใครที่มีเว็บไซต์แน่นอน คุณก็จะต้องมาวิเคราะห์นะคะว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยโอ้มี traffic คนเข้ามามากน้อยแค่ไหน คนที่เข้ามาอายุเท่าไหร่ เพศอะไร แล้วก็เข้ามาเนี่ยผ่านช่องทางไหน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะต้องใช้ PC ในการเข้าไปดูผลนะคะ หรือบางคนเนี่ยจ้างเอเจนซี่นะคะในการทำเว็บไซต์แล้วก็วิเคราะห์ผลให้ วันนี้คุณดาวน์โหลดแอปนี้เลยนะคะ เอาไว้ในมือถือทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านค่าสถิติต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วเวลาเอเจนซี่มาสรุปผลให้เรา เราจะได้คุยกับเขาเนี่ยมีข้อมูลเบื้องต้นละก่อนที่จะคุยกับเขาทำให้เราได้เห็นภาพเว็บไซต์ของเราง่ายขึ้นด้วยค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เพราะว่าตัว Google Analytics เนี่ยต้องบอกว่าเขามอนิเตอร์แบบ real time เลยนะคะ ต่อไปแอปพลิเคชันที่ 6 แอปสุดท้ายนะคะ ชื่อว่า Google Ads นะคะ Google Ads เนี่ยสำหรับใครก็ตามที่ซื้อโฆษณา Google ต้องดาวน์โหลดไว้เลย เพราะว่าเอาไว้บริหารจัดการแคมเปญต่างๆ คล้ายๆกับFacebook เมื่อกี้ Facebook เมื่อกี้โซอี้บอกว่าต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ad Manager ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Ads นะคะ เพราะว่าเราจะดูสถิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว conversion impression นะคะ หรือจำนวนคลิกนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการแล้วก็อัปเดตแคมเปญราคา keyword แล้วก็อื่นๆได้อีกด้วยนะคะ จะแก้ไขโฆษณาต่างๆก็ได้นะคะตรงนี้เราก็ optimize score นะคะ แล้วก็ apply คำแนะนำตาม strategic insight ที่เขาบอกมาในแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ หรือเกิดวันดีคืนดีเฮ้ยอยากจะเพิ่ม keyword อะก็สามารถเพิ่ม keyword ผ่านแอปนี้ ปรับค่า bid ต่างๆนะคะ จากแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ Real Time เหมือนกันนะ Google Ads นะคะเพราะว่าอะไรคะเขาสามารถตรวจสอบคำแนะนำที่มี Impact สูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการดำเนินการได้เร็วทุกที่ทุกเวลา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Google Confirm มานะคะ โอ้โห ผ่านไปจบไปนะคะ เรื่องที่ 3 ที่โซอี้พูดถึงคือ 6 แอปพลิเคชันที่คนทำการตลาดออนไลน์ จะต้องมีไว้ในมือถือนะคะต่อ